จะถ่ายคลิปปุ๊บน้องบอกมีไฟแตกข้างหนึ่งเตรียมค้อนให้เสร็จตับนี่มันเป็น character ไปแล้วเหรอพี่กับคันนี้ All New ปี 18 5,700 ตลอดสัญญาย้ำปี 18 cab 5,700 ตลอดสัญญาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแม็กยางเปลี่ยนให้ใหม่พี่รู้แล้วดูจนเบื่อเอ้านี่ติ๊กเกอร์ข้าง space cab ต้องมีเบิกใหม่ให้ part แท้ตามของแบรนด์เขาเลยกรองแอร์กรองอากาศเบิกให้ของแท้ใบปัดน้ำฝนเปลี่ยนให้หมดและที่สำคัญล้อเวลจัดทรงลงล้อ 5,700 ตลอดสัญญาเอ้าน้องก็ถือมาให้แล้วก็จัดเขาหน่อยเขาบอกแหมคันนี้ไฟแตกข้างนี้ปี 18 นะเปลี่ยนให้ใหม่สบายใจได้ไม่มีเอาไปใช้งานนะใส่ของใหม่ของนี้ทิ้งเลยนะครับสบายใจไม่ต้องคิดว่าจะเอาไปใช้เนี่ยนี่ล้อติดรถมาเปลี่ยนทิ้งใส่เวลรอปี 18 5,700 ตลอดสัญญาหน้าตาปี 18 เป็นยังไงนี่ครับบูครับหน้าบูเครื่องบู 1.9 เครื่องเดิมแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้5,700ตลอดสัญญาพี่กระจังหน้าโครเมียมให้แบบนี้เลยพี่ครับหารถอยู่อยากรู้ว่าดีแค่ไหนมาลองได้ที่นี่ตี๋100เดียวจัดให้แบบนี้จริงๆจุจุจุกจุกและที่สำคัญรถดีและมากไปกว่านั้นลูกค้าต้องได้สินค้าเกินความคาดหวังนี่คือสิ่งที่เราทำทุกคันและทำแบบนี้จริงๆครับทางเลือกของคนอยากมีรถเราพร้อมดูแลครับ